ค่ะก็ ขอเสนอหลักการกฎหมายร่างพระราชบัญญัติ การรับรองเพศคำนำหน้านามและการคุ้มครองบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศพ.ศ.ค่ะ ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะมีหลักการก็คือว่าให้มีกฎหมายว่าด้วยการรับรองเพศคำนำหน้านามและการคุ้มครองบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศค่ะ เหตุผลคือโดยที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยได้บัญญัติรับรองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของบุคคลย่อมได้รับความคุ้มครองแต่ปัจจุบันยังไม่มีกฎหมายรับรองบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศ จึงส่งผลให้เกิดการละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศ โดยเฉพาะเอกสารของรัฐไทยก็ยังกำหนดให้ใช้คำนำหน้านามซึ่งถือตามเพศกำเนิดได้แก่ เด็กชายเด็กหญิงนายนางสาวและนาง ส่งผลให้บุคคลข้ามเพศและผู้มีความหลากหลายทางเพศอื่นประสบปัญหาในการแสดงตัวตนการตัดสินใจกำหนดวิถีทางเพศของตนและกระทบต่อการดำเนินชีวิต อย่างไรก็ตามกฎหมายระหว่างประเทศและหลักสิทธิมนุษยชนสากล ได้รับรองเรื่องความหลากหลายทางเพศซึ่งยอมรับเรื่องอัตลักษณ์ทางเพศและรสนิยมทางเพศที่มีความหลากหลายดังนั้นสมควรมีกฎหมายว่าด้วยการรับรองเพศคำนำหน้านามและการคุ้มครองบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศซึ่งมุ่งให้เกิดการคุ้มครองและรับรองสิทธิในเรื่องการใช้คำนำหน้านามการระบุเพศของบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศตามหลักสิทธิมนุษยชนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เสรีภาพและความเสมอภาคของบุคคลจึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัติฉบับนี้ ท่านประธานคะ gender นะคะท่านขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษค่ะ ที่แปลเป็นไทยว่าเพศสถานะ สิ่งเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่ประกอบสร้างขึ้นมาจากอดีตด้วยมือของพวกเราทุกคนค่ะ และการประกอบสร้างจากอดีตที่ผ่านมานี้นะคะก็ประกอบสร้างเพียงแค่สองเพศ และบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์และเป็นธรรมชาติที่เราอยู่ร่วมบนโลกใบนี้ไม่ได้ถูกเห็นค่ะ และโลกสองเพศนี้เองนะคะ ก็จึงออกแบบกฎ ระเบียบวัฒนธรรม เรื่องเล่าต่างๆที่ส่งต่อมารุ่นต่อรุ่น สืบสานเรื่องสองเพศ ต่อกันมาและแน่นอนที่สุด แม้แต่สิ่งที่เราเรียกว่ารัฐธรรมนูญไทยก็ยังไม่มีพวกเราบัญญัติหรือมีตัวตนอยู่ในนั้นค่ะ วันนี้สภาผู้แทนราษฎรจึงเป็นจุดสำคัญนะคะที่เราในฐานะผู้แทนราษฎรสามารถที่จะร่วมประกอบสร้างสังคมใหม่ เพื่อแก้ไข กฎหมายให้รับกับคนทุกเพศ แก้ไขอดีตที่เราออกกฎหมายและไม่ได้คำนึงถึงพวกเขา ออกกฎระเบียบต่างๆที่ไม่ได้คำนึงถึงพวกเขา จึงทำให้พวกเรา ดำรงชีวิต ดำเนินวิถีทางเพศและอัตลักษณ์ทางเพศ ร่วมกับสังคมไม่ได้ เหมือนโลกที่กลับตาลปัตรค่ะ เพราะเรื่องเพศจริงๆแล้วเวลาที่เราพูดเรื่องเพศนั้นเรื่องเพศเป็นทุกลมหายใจของพวกเราเรื่องเพศเป็นเรื่องของทุกก้าวเดินของพวกเรา ทุกคำพูดตั้งแต่ที่เราตื่นนอนและตอนที่เราเข้านอน ทุกการกล่าวคำทักทายสวัสดีค่ะสวัสดีครับ ก็เป็นเรื่องเพศ ของพวกเราและก็ของพวกเขา ที่ต่างฝ่ายฝ่ายหนึ่งได้รับการยอมรับเพราะเป็นไปตามมาตรฐานของสังคมและวัฒนธรรม แต่อีกฝ่ายหนึ่งกลับถูกมองว่าเป็นพวกเบี่ยงเบนและผิดปกติสร้างความตลกขบขันให้กับสังคม และในวันนี้นะคะ หากเราจะเปลี่ยนแปลงการประกอบสร้างสังคมได้อย่างไรก็คือการที่เราคืนเจตจำนงในเรื่องของการระบุเพศให้กับพวกเขา เรื่องเพศเป็นเรื่องที่สำนึกภายใน ที่เขาจะบอกตนเองได้เหมือนกับพวกเรานะคะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นเพศอะไร และอยากที่จะดำเนินชีวิตแบบไหน ทั้งวิถีการแสดงออกของพวกเขาและนี่คือหลักการสำคัญของกฎหมายฉบับนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า self determination คือกำหนดเพศด้วยตัวเอง และนี่แหละค่ะคือจุดเริ่มที่เราจะเปลี่ยนแปลงการที่ให้เขาสิทธิ์ มีการกำหนดเพศและเราต้องเปลี่ยนแปลงกฎหมายต่อๆไปและมีอีกหลายก้าวสำคัญที่จะต้องผลักดันเพื่อให้ความหลากหลายของสังคม และกฎหมายได้โอบรับความหลากหลาย วันนี้ เวลาที่เราพูดเรื่องเพศในสภาชุดนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการประชุมสมรสเท่าเทียมหรือไม่ว่าจะเป็นในการประชุมคณะกรรมาธิการต่างๆเวลาที่เราพูดเรื่องเพศเราก็จะเข้าใจในเชิงกฎหมายว่า เพศชายคือเพศทางกายภาพ เพศหญิงคือเพศทางกายภาพ แต่วันนี้กฎหมายเราต้องบัญญัติให้พูดถึงอัตลักษณ์ทางเพศ เพศสภาพ เพศวิถีเพราะเพศมันมีคำอธิบายมากกว่า เรื่องของร่างกายและเพศทางกายภาพค่ะ ร่างกฎหมายฉบับนี้นะคะร่างพระราชบัญญัติการรับรองเพศคำนำหน้านามและคุ้มครองผู้มีความหลากหลายทางเพศนั้น เรามีนิยามอัตลักษณ์ทางเพศนะคะซึ่งจริงๆเราก็ได้คัดลอกมาจากประเทศอาร์เจนตินาและมอลตา ว่าอัตลักษณ์ทางเพศคืออะไร อัตลักษณ์ทางเพศคือการที่บุคคลหนึ่งรับรู้นะคะต่อตนเองว่าเขาคือใครเป็นเพศอะไร ซึ่งจะสอดคล้องกับสิ่งที่สังคมกำหนดหรือไม่ก็ได้ หมายรวมถึงการแสดงออกทางเพศ และนี่คือหนึ่งหลักการสำคัญของยอกยาการ์ตาเพื่อเป็นมาตรฐานในการปฏิบัติเพื่อส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนผู้มีความหลากหลายทางเพศ เราจำเป็นต้องออกกฎหมายที่ต้องคำนึงถึงอัตลักษณ์ทางเพศเพศสภาพเพศวิถีไม่ใช่เพียงแค่เพศทางกายภาพเท่านั้นค่ะ ร่างกฎหมายฉบับนี้ให้การคุ้มครองใครบ้างนะคะกลุ่มแรกคือบุคคลข้ามเพศ บุคคลข้ามเพศคือใครนะคะบุคคลข้ามเพศก็คือมีเพศกำเนิดเป็นหญิงและอาจจะต้องการที่ข้ามมาเป็นเพศชายหรือในทางกลับกันเพศชายในทางกำเนิดและต้องการข้ามมาเป็นเพศหญิง นะคะ เราจะให้สิทธิ์ในการที่จะแสดงเจตจำนงในการดำรงอัตลักษณ์ทางเพศของเขาในสังคมค่ะ หรือกลุ่มที่สองกลุ่มบุคคลที่ไม่นิยามตัวตนว่าเป็นชายหรือเป็นหญิงนะคะ ไม่มีอัตลักษณ์ที่เป็นชายหรือมีอัตลักษณ์ที่เป็นหญิง ตัวอย่างเช่นกลุ่มบุคคล non-binary นะคะ ซึ่งมีตัวตนอยู่ในสังคมซึ่งกลุ่มนักขับเคลื่อนกลุ่มเพศ ความหลากหลายนี้ก็เกิดขึ้นในประเทศไทยมีการรวมตัวก่อตั้งขับเคลื่อนสิทธิ ขับเคลื่อนในเรื่องการต่อสู้ให้มีตัวตนทางกฎหมาย ให้ตระหนักรู้ถึงความเป็นทอมความเป็นกระเทยซึ่งมีตัวตนอยู่ในสังคมคู่กับพวกเรามายาวนาน บุคคลที่เป็น intersex คือถ้าเราอาจจะแปลต้องขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่าในกฎหมายภาษาไทยและก็ระเบียบของภาษาไทยเราพูดถึงบุคคลที่มีลักษณะสองเพศหรือเพศกำกวม นะคะ กลุ่มเหล่านี้ก็จะประสบปัญหาถึงจะมีจำนวนน้อยนะคะมีประมาณ900กว่าคนในประเทศไทยแต่สิ่งหนึ่งที่ชุมชนกลุ่ม intersex ได้ต่อสู้ก็คือการผ่าตัดยืนยันโดยแพทย์ เลือกเพศให้พวกเขาโดยที่เขาไม่ได้แสดงเจตจำนงสิ่งเหล่านี้ก็จะได้รับการคุ้มครอง ว่าเพศนั้นพวกเราต้องเลือกเอง นี่คือหลักการสำคัญของ self determination คือการกำหนดเพศ ต้องเกิดจากพวกเราไม่ใช่เกิดจากรัฐ นี่คือการกลับวิธีคิดที่เราบอกว่าเราจะประกอบสร้างสังคมใหม่อย่างไรเมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วรัฐจะบอกเราว่าเราเป็นผู้ชายเราเป็นผู้หญิงตามกายภาพของเรา แต่การประกอบสร้างจากวันนี้ไปเราจะต้องเปลี่ยนให้บุคคลทุกคนสามารถที่จะกำหนดเพศตัวเองได้ สิ่งเหล่านี้จะส่งผลต่อประเทศไทยอย่างไร หลายๆท่านอาจจะมองว่าจากที่เราได้ป๊อปอัพหรือได้นำเสนอเรื่องกฎหมายนี้เมื่อสัก 2-3 วันที่ผ่านมานะคะ จากประเด็นของคนดังคนหนึ่งกับคำนำหน้าว่าคุณนะคะ ก็มีเสียงที่ไม่เห็นด้วยนะคะเสียงว่ามันจะเกิดการสับสน เสียงมันอาจจะมีความกังวลว่าจะเกิดการหลอกลวงนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ คนทุกคนนะคะนักเคลื่อนไหวทุกคนได้ทำงานมาและก็เป็นสิ่งที่ไม่เกินคาดที่เราจะได้รับคำถามเหล่านี้หรือสิ่งที่เป็นข้อกังวลของสังคมค่ะ แต่ท่านจะบอกว่า เรื่องการกำหนดเจตจำนงเรื่องเพศนั้นเป็นเรื่องสิทธิมนุษยชนเพราะว่าอัตลักษณ์ทางเพศนั้นเป็นเรื่องสำนึกภายในของพวกเขา เป็นเรื่องส่วนบุคคลเป็นเรื่องปัจเจกบุคคล ที่เขาจะกำหนดตัวเองได้ คำถามว่าถ้าวันนี้กลัวการหลอกกันท่านเชื่อว่าการหลอกกันไม่ได้เกี่ยวกับเพศนะคะ เรามีผู้หญิงหลอกผู้ชายเรามีผู้ชายหลอกกระเทยเรามีบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศหลอกผู้หญิงเรามีบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศหลอกผู้ชาย การหลอกลวงกันนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศแต่มันขึ้นอยู่กับ ความเป็นปัจเจกและความซื่อสัตย์ของแต่ละคน นิยามคำว่าหลอกลวงคืออะไร วันนี้เรามีผู้ชาย รักกับผู้หญิงข้ามเพศอันนี้คือเรื่องจริงนะคะ ท่านในที่นี้อาจจะจริงเหรอจะมีผู้ชายรักผู้หญิงข้ามเพศเหรอมีจริงๆค่ะเดี๋ยวจะมีสสอีกหลายท่านอภิปรายเรื่องนี้ เรามีผู้หญิงที่รักผู้ชายข้ามเพศมีจริงๆเหรอ มีค่ะ เรามีผู้หญิงข้ามเพศที่รักผู้ชายข้ามเพศไหม มีค่ะ อยู่ในห้องประชุมสมรสเท่าเทียม ท่านเคยไปแจ้งความไปเป็นเพื่อนท่านซึ่งเป็นนางโชว์นะคะไปแจ้งความเนื่องจากเขามีปัญหากับแฟนผู้ชายของเขา ซึ่งตาม สะกดรอยนะคะและก็สร้างความหวาดกลัวให้กับเพื่อนท่าน เมื่อเพื่อนท่านไปแจ้งความ ก็มีเจ้าหน้าที่กลับมาบอกท่าน บอกกับเพื่อนท่านว่า มันจะเป็นไปได้เหรอที่ผู้ชายจะมาตามกระเทย ท่านนั่งฟังเพื่อนท่านอยู่จนท่านอดทนไม่ไหวจนท่านต้องลุกขึ้นมาบอกกับตำรวจท่านนั้นว่าท่านกำลังเลือกปฏิบัติ ด้วยเหตุแห่งเพศนะคะ กฎหมายในปัจจุบันนะคะจะเปลี่ยนแปลงรัฐไปอย่างไรวันนี้ประเทศไทยเนี่ย เรามีข้อมูลผู้ชายผู้หญิง คำถามต่อมามันจะดีแค่ไหนคะถ้ากฎหมายรับรองเพศนี้ผ่านและจะเปลี่ยนข้อมูลประชากรศาสตร์ของประเทศไทยที่ไม่จำเป็นต้องเก็บข้อมูลเพียงแค่ผู้ชายผู้หญิงแต่เก็บไปถึงว่าเรามีบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศกี่คนในประเทศไทย มันจะดีไหมคะ พอเรามีข้อมูลประชากรศาสตร์เราสามารถคาดคะเนงบประมาณสวัสดิการ ที่อาจจะต้องมีความจำเพาะในเรื่องของเพศ มันจะดีไหมคะที่เราจะประมาณการหรือออกแบบนโยบายได้ตอบโจทย์ จากข้อมูลประชากรศาสตร์ที่รัฐจะสามารถเก็บได้ จากร่างกฎหมายฉบับนี้ ท่านคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะบอกได้ว่า เรามีการเลือกปฏิบัติมากเท่าไหร่เราจะต้องใช้งบสวัสดิการจำเพาะเพศมากเท่าไหร่เราควรมีนโยบายแบบใดที่จะ โอบรับ inclusive คนทุกเพศ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสังคม สิ่งที่น่าเสียใจวันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า แม้แต่เป้าหมายพัฒนาที่ยั่งยืน SDGs ที่เราพูดถึงเรื่อง Gender Equality ก็ไม่มีบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศในนั้น ก็มีการพูดถึงเรื่องของผู้หญิงและเด็ก วันนี้ท่านอ่าน Gender Gap Report ที่พูดถึงเรื่องช่องว่างระหว่างเพศทั่วโลก เราอยู่อันดับที่ 74 จาก 147 ประเทศ ซึ่งชี้วัด ในด้านทางการเมืองการศึกษาสุขภาพและเศรษฐกิจ น่าเสียใจไหมคะก็ไม่มีข้อมูลของบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศ ท่านคิดว่าถ้าเราต้องการที่จะเป็นผู้นำและสร้างความเท่าเทียมก้าวเข้าสู่สากลจริงๆเราต้องมีกฎหมายฉบับนี้ และเราจะต้องมีงานที่จะต้องทำอีกมากมายเหลือเกินที่จะผลักดัน ความเท่าเทียมให้เกิดขึ้น ท่านประธานคะร่างกฎหมายฉบับนี้ ท่านเข้าใจว่าในสังคมส่วนใหญ่ อาจจะมีข้อกังวล ในหลายๆอย่าง อาจจะมีกฎหมายหลายฉบับที่จะต้องแก้ แต่ท่านคิดว่าเราร่วมมือกันในด้านนิติบัญญัติ ที่จะทำให้กฎหมายในประเทศไทยนั้นโอบรับความหลากหลาย เราสามารถร่วมที่จะทำแคมเปญให้คนเข้าใจและยุติความกังวล ยุติความกลัว ซึ่งฝังรากลึกอยู่ในสังคมไทยให้หมดสิ้นไปได้ พวกเราทุกคนคือคนเหมือนกันนะคะท่านตัวท่านเองก็ไม่ได้มีจำเป็นไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรนะคะท่านก็เป็นมนุษย์ถึงจะมีคนบอกว่าท่านเป็นกระเทยหรือว่าท่านจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ท่านก็คือมนุษย์เหมือนกับทุกๆท่าน ที่ต้องการใช้ชีวิตที่ต้องการที่จะ สมรสที่ต้องการดำเนินเพศวิถีหรืออัตลักษณ์ทางเพศของตนเอง และมันถึงเวลาที่กฎหมายกฎระเบียบต่างๆที่จะต้องเปลี่ยนแปลงให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ทางเพศค่ะ สุดท้าย ท่านไม่ได้อคติกับว่าคำว่าอรชรหรืออ่อนแอน แต่ท่านกำลังจะอธิบายว่า กระเทยก็จะไม่มีที่ทาง และตัวตนทางกฎหมาย เพราะว่าเมื่อเด็กๆเราก็จะถูกอธิบาย ตัวของเราว่าเด็กคนนี้อ่อนแอน แทนคำว่ากระเทย ซึ่ง ท่านก็เห็นว่า ผู้หญิงก็อ่อนแอนเหมือนท่านแต่ก็จะไม่ได้ถูกหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมา มันถึงเวลาที่ทำให้พวกเรามีชื่อมีภาษา มีวัฒนธรรมทางกฎหมายและเรื่องเล่าจากวันนี้ เหมือนกับเพศชายเพศหญิงที่เราต้องยืนอย่างทัดเทียมเท่าเทียมกันค่ะขอบคุณค่ะ